EMMA CLINIC นำเทรนด์ทรงจมูก TEARDROP อาจารย์แพทย์หญิงวาสิตาหรือคุณหมอกวาง แกะกล่องเทคนิคใหม่ Preservation Rhinoplasty ชี้ฝั่งยุโรปและเอเชียกำลังมาแรง เพื่อตอบโจทย์ปัญหางานแก้จมูก เผยทรงจมูกสไตล์ธรรมชาติ ทรงสโลปตามแบบฉบับของตัวเองยังนิยมอย่างต่อเนื่อง EMMA CLINIC เดินหน้าพัฒนาอัปเดตเทคนิคทรงจมูกใหม่อย่างต่อเนื่อง ในฝั่งยุโรปกับเทคนิคใหม่ Preservation Rhinoplasty โดยอาจารย์แพทย์หญิงวาสิตา เสริมสกุลวัฒน์หรือคุณหมอกวาง แพทย์เฉพาะทางสาขาศัลยศาสตร์ตกแต่ง กับงานแก้ต้องแม่กวาง เปิดเผยว่า เอกลักษณ์ทรงจมูก TEARDROP จาก EMMA CLINIC เป็นทรงจมูกที่มีความสโลปละมุนสำหรับเทคนิค Preservation Rhinoplasty เป็นศัลยกรรมจมูกเทคนิคใหม่ทาง EMMA CLINIC ได้มีการออกแบบทรงจมูกด้วยความเชี่ยวชาญ และการอบรมเรียนรู้มากกว่า 10 ปีทั้งในประเทศไทย และในต่างประเทศ
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านแล้วก็ขอบคุณสื่อมวลชนที่มาในวันนี้นะคะ หมอกวางค่ะ แพทย์หญิงวสิตาเสริมสกุลวัฒน์ศัลยแพทย์ตกแต่งค่ะ โดยส่วนตัวนะคะก็เป็นคนที่ชอบทำหัตถการนะคะ แล้วก็ตัวศัลยกรรมตกแต่งนะคะ ก็จะเป็นหัตถการที่มีความปราณีตนะคะ มีความละเอียดค่ะ แล้วก็มีการวางแผนการผ่าตัดนะคะ โดยที่เรามุ่งเป้าไปสู่ความสมบูรณ์แบบค่ะ ในด้านศัลยกรรมตกแต่งนะคะมุมมองของหมอเนี่ยรู้สึกว่ามีการพัฒนาการรักษาวิธีการรักษาแล้วก็เทคนิคการผ่าตัดตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็คอยอัปเดตความรู้ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศค่ะ เทคนิค Preservation Rhinoplasty นะคะก็เป็นเทคนิคใหม่ที่เพิ่งมาในช่วงไม่กี่ปีมานี้นะคะ ก็เป็นเทคนิคที่เราพยายามที่จะรักษาโครงสร้างของจมูกเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะได้รับผลลัพธ์ที่ดีขึ้น แล้วก็การฟื้นตัวของลูกค้าเนี่ยดีขึ้นค่ะ Preservation Rhinoplasty นะคะก็จะเหมาะกับกลุ่มลูกค้าหลากหลายเลยนะคะ แต่ว่าเน้นๆหลักๆที่ลูกค้าที่ต้องการลดขนาดจมูกโดยที่มุ่งหวังไปที่สไตล์ธรรมชาติ แล้วก็อยากรักษาโครงสร้างเดิมเอาไว้ให้ได้มากที่สุดค่ะ ขั้นตอนวิธีการทำนะคะ เราก็จะมีการผ่าตัดที่รักษาโครงสร้างสำคัญของจมูกเอาไว้ค่ะ โดยเทคนิคดั้งเดิมเนี่ยอาจจะมีการทำลายบางส่วนที่สำคัญของโครงสร้างไปนะคะทำให้ตัวโครงสร้างหลักๆเนี่ยถูกทำลายแล้วต้องซ่อมแซม แล้วก็ระยะการพักฟื้นนานขึ้นค่ะ ในเทคนิคใหม่นะคะ Preservation Rhinoplasty เนี่ยก็จะรักษาส่วนนี้ไว้ทำให้ผลลัพธ์เนี่ยออกมาดูดีขึ้นแล้วก็มีระยะฟื้นตัวที่เร็วขึ้นค่ะ
เหมาะสำหรับวัยไหนคะ
เหมาะสำหรับทุกวัยค่ะ เคสยากนะคะก็จะเป็นหลักๆเป็นเคสที่โครงสร้างพังแล้วนะคะก็อาจจะมีการผ่าตัดเสริมจมูกมาหลายๆครั้งนะคะหรือว่ามีการติดเชื้อมีการทำมานานแล้วนะคะก็จะมีโครงสร้างที่เปลี่ยนไปนะคะบิดเบี้ยวนะคะแล้วก็มีพังผืดพวกนี้นะคะก็การแก้ไขนะคะก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างนะคะการรักษาโครงสร้างการทำโครงสร้างขึ้นมาใหม่ค่ะเทคนิคนะคะเราก็จะตัวหมอเองก็จะมุ่งเป้าไปสู่การที่มีสไตล์ธรรมชาติค่ะแล้วก็รูปลักษณ์ก็ต้องออกมาเข้ากับตัวบุคคลนั้นๆค่ะเป็นสไตล์ของตัวเองของเขาค่ะเทรนด์การทำจมูกทั้งในฝั่งของด้านเอเชียแล้วก็ตะวันตกนะคะก็จะเป็นแนวใกล้ๆกันแล้วค่ะคือเรามุ่งหวังที่สไตล์ธรรมชาตินะคะแล้วก็มีความละมุนให้เข้ากับสไตล์ในของคนไข้ของลูกค้าในกลุ่มนั้นๆค่ะ ของแต่สไตล์เฉพาะตัวในของแต่ละคนค่ะพฤติกรรมของลูกค้าที่มานะคะของการทำจมูกเนี่ยรู้สึกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นไปทางสไตล์ธรรมชาติมากขึ้นแล้วทุกคนเนี่ยก็พยายามหาเอกลักษณ์เฉพาะตัวให้เป็นสไตล์จมูกที่เหมาะกับบุคคลนั้นๆไปค่ะคาดว่า เราต้องการเขามุ่งเน้นไปที่สไตล์ที่ธรรมชาติแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นค่ะจากเดิมที่ต้องการโด่งมากๆนะคะดูอันตรายก็จะดูปลอดภัยมากขึ้นแล้วก็ ภาพลักษณ์เนี่ยเขาอยากได้ที่เข้ากับตัวเขามากขึ้นนะคะเหมาะกับตัวเขามากขึ้น เคสของน้องแบมเบลนะคะก็มาด้วย ฐานโครงสร้างนะคะเขามีทำสูงนะคะแล้วก็ตัวปลายจมูกเนี่ย drop ลงตกลงนะคะงุ้มลงไปนะคะในการพูดคุยนะคะน้องอยากได้ทรงที่เป็นสไตล์ธรรมชาติมีความ slope นะคะมีปลายที่เชิดขึ้นนะคะแล้วก็จะทิ้งหยดน้ำเอาไว้เล็กน้อยนะคะเราก็พยายามที่จะเข้าไปปรับเปลี่ยนโครงสร้างนะคะมีการลดตัว hump ลงนะคะแล้วก็เสริมตรงปลายเนี่ยปรับตัวโครงสร้างปลายเนี่ยจากที่ปลายงุ้มปลายตกเนี่ยเรามีการปรับให้เชิดขึ้นนะคะเนื้อบางที่ปลายเนี่ยหมอก็มีการพยายามปรับเปลี่ยนนะคะเป็นรองปลายด้วยเนื้อเยื่อเทียมค่ะทำให้ช่วยเหลือในเรื่องเนื้อบางค่ะให้ทำจมูกได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นค่ะอันนี้คือทรง teardrop ของทางเอมม่านะคะ มีสันเนี่ย slope นะคะปลายเนี่ยพุ่งแล้วก็ทิ้งหยดน้ำเอาไว้เล็กน้อยค่ะ
เป็นไงบ้างคะน้องแบมแบมพอใจกับทรงนี้ไหมคะค่อนข้างชื่นชอบไหม
อ่าชอบมากค่ะแบบว่าสวยมาก
อืมก่อนทำกับหลังทำรู้สึกยังไงบ้าง
อืม ค่ะก็ก่อนทำอะค่ะหนูเป็นคนค่อนข้างมีดั้งอยู่แล้วแต่ว่าหน้าไม่มีมิติเลยค่ะแล้วก็ตัวสันเนี่ยค่อนข้างต่ำมีฮัมสูงแต่ว่าพอทำแล้วอะค่ะมันมีความ slope ปลายพุ่งแล้วก็ถ่ายรูปไหนมุมไหนก็สวยมีมิติค่ะ ค่ะก็ด้วยความที่รู้จัก EMMA CLINIC อยู่แล้วค่ะแล้วก็ EMMA CLINIC เนี่ยเด่นเรื่องการที่ทำจมูกเป็นทรงธรรมชาติเด่นเรื่อง slope ปลายพุ่งอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ยินมาว่ามีคุณหมอใหม่ชื่อคุณหมอกวางก็เลยมีการศึกษาข้อมูลแล้วก็นัดเข้ามาปรึกษาแล้วก็ทำค่ะ
น่าจะเป็นความน่าเชื่อถือของตัวแบรนด์นะคะแล้วก็ตัวหมอเองนะคะแล้วก็มีความจริงใจในการให้คำปรึกษานะคะการผ่าตัดที่ปราณีตนะคะแล้วก็ การดูแลหลังทำที่เราดูแลลูกค้าอย่างใกล้ชิดค่ะ ทิศทางศัลยกรรมในอีก 3 ปีข้างหน้าเนี่ยหมอคาดการณ์ว่าน่าจะมาสไตล์ธรรมชาติ แล้วก็คงความเป็นเอกลักษณ์ของลูกค้าคนนั้นๆเอาไว้ค่ะทำให้เหมาะกับรูปหน้าตัวเองค่ะ ในการเลือกหมอนะคะก็ดูที่ประวัติความเชี่ยวชาญนะคะ ดูที่รีวิวนะคะ ส่วนในเรื่องของที่ไหนเนี่ยก็ดูเรื่องแบรนด์นะคะว่าเป็นแบรนด์ที่ไว้ใจได้นะคะ มีการดูแลก่อนทำระหว่างทำแล้วก็หลังทำที่แข็งแรงค่ะ ก็ถ้าจะปรึกษากับหมอนะคะ ก็สามารถติดต่อมาที่เพจของทาง EMMA CLINIC ได้เลยค่ะ ซึ่ง ถ้าใครที่อยากปรึกษาหมอนะคะ ก็สามารถมาที่ EMMA CLINIC สาขาพระราม 9 ได้เลยค่ะ